มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แม่ค้ายุคใหม่พร้อมขายทุกที่ มีแกงหอยพร้อมส่ง บีบแตรสั่งได้เลยจ้า เป็นมิติใหม่แห่งการขายที่น่ารักแล้วก็ชวนให้หิวนะคะ เวลารถติดจริงๆสำหรับแม่ค้ารายนี้ที่พร้อมขายทุกที่ หิวใช่ไหมคะ เรามีแกงพร้อมเสิร์ฟให้คุณ โดยเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2564 นะคะ ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ภาพถ่ายหลังรถคันหนึ่ง ซึ่งติดป้ายข้อความว่าในรถมีแกงแคหอย 50 บาท กดแตรซื้อได้ เจ้าของโพสต์นะคะบังเอิญขับไปเจอ จึงได้ถ่ายรูปเอามาลงโซเชียลค่ะ ไม่ได้ค่าโฆษณาแล้วก็ไม่ได้รู้จักกันกับคนขายแต่อย่างใด ซึ่งโพสต์นี้กลายเป็นไวรัลที่คนแชร์กันเป็นจำนวนมากค่ะ ใครๆก็อยากกินแกงหอยกันนะคะ พิกัดที่พบก็คือบริเวณแถวแยกช่วงสิงห์จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งล่าสุดนะคะ หลังจากกลายเป็นโพสต์ดัง เจ้าของรถเองก็ได้ติดต่อมาและพบว่าเป็นเจ้าของร้านอาหารแห่งหนึ่ง ชื่อกล่องข้าวเมืองในอำเภอแม่ริม ซึ่งทางร้านมีบริการจัดส่งฟรีด้วยค่ะ สามารถไปอุดหนุนกันได้เจ้า ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ